เย้ผลไม้เยอะแยะจัง น่ากินจังเลยอ่ะ อืม มีอะไรให้เล่นสนุกสนุกดีเนาะ งั้นเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันนะ เอาละนะทายละนะ ขอเป็นส้มก่อนแล้วกัน อืม อันไหนดีนะ อันไหนดีนะ เพื่อนๆ มาช่วยกันคิดหน่อย อันไหนดีอ่ะ อันไหนดี งั้นเอาอันนี้ดีกว่า อันแรกเลยล่ะ ถูกไหม ว้าว เก่งจังเลย ได้แล้ว ได้ส้มแล้ว น่ากินจัง งั้นอันต่อไปแล้วกัน งั้นเอามะเขือส้มดีกว่า มะเขือเทศ อืม เริ่มทายแล้ว อันไหนดี อันไหนดี งั้นเอาอันแรกเหมือนเดิมดีกว่า ยืนยัน เย้ เก่งจัง ว้าว น่ากินจังเลย อันต่อไปคือลูกพีชนะ อันเนี้ยอันที่สามแล้วอ่ะ เอลซ่าต้องถูกแน่นอน เอลซ่าจำได้ อืม ขอคิดก่อนนะ คิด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 ก่อน อันที่สองแล้วกัน เปลี่ยนเปลี่ยน ว้าว ได้อีกแล้ว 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 เพื่อนๆทายเหมือนกันไหม ทายถูกเหมือนเอลซ่าไหมล่ะ ว้าว น่ากินอีกแล้ว ต่อไปคือกล้วยนะคะ น่ากินจังเลย สีเหลืองสดใส เพื่อนๆ มาช่วยเอลซ่าทายนะ ว่าอันไหนดี อันนี้คือกล้วยนะ เอลซ่าเอาอีกแล้วอ่ะ อืม เพื่อนๆอันไหนดี มาคิดช่วยกันหน่อย นี่ไง สรุปว่าเอลซ่าเป็นคนเก่งที่สุดเลยตบมือให้เอลซ่าหน่อย กล้วยนี่เขาแกะกันยังไงอ่ะเพื่อนๆ อืม งำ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  อร่อยจัง ป้าหนูเก่งจังเลยเลือกถูกตั้งสี่ครั้งเลย อันต่อไปคือแครอทนะ มาดูต่อเลย อันไหนดีนะอันไหนดีนะ อันไหนดี เพื่อนๆอันไหนดีนะ เลือกอันที่หนึ่ง เอาอันที่สองดีกว่า ไม่ยอมนะ ไม่ยอม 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 จะเอาอีก จะเอาอีกอ่ะ ไม่ยอมแพ้หรอก ต่อไปคือมังคุด อืม น่ากินจังเลย เอลซ่าชอบมังคุดเลยนะ กินง่าย อืม รอบนี้อ่ะ คิดนานหน่อยนะ รอบนี้ต้องถูกแน่แน่ เพื่อนๆอันไหนอันไหนดี ช่วยคิดกันหน่อย เอาอันที่หนึ่งอันที่สองดีล่ะ งั้นเอาอันที่สองเลยนะ เพื่อนๆ มาดูกันดีกว่า ถูกไหม <laughs> ผิดอีกแล้ว อืม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เราต้องชนะสิ เดี๋ยวรอบต่อไปเราต้องชนะ อันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลสีสดจัง เอลซ่าต้องได้กิน รอบนี้ต้องได้กินแน่ๆ ต้องได้กิน อันไหนดี อันไหนดี งั้นอันที่หนึ่งแล้วกัน ว้า งอนแล้วนะเอลซ่างอนแล้ว ทำไมไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆ ช่วยคิดช่วยเอลซ่าคิดหน่อยสิ ถ้าอันต่อไปเอลซ่าไม่ได้อีกเอลซ่าต้องงอนแล้วนะ เพื่อนๆช่วยเอลซ่าคิดหน่อย ต่อไปคือองุ่น ทีนี้ล่ะต้องคิดนานหน่อยแล้ว อีกแล้วละสิ อันสุดท้ายแล้วว่า เอลซ่าจะได้กินไหม อันนี้คือ อันไหนดีคะอันไหนดี อันที่สองนะเอลซ่าเอาอันที่สองนะ เย้ เอลซ่าเก่งไหมคะ เก่งเหมือนเพื่อนๆเลย เพื่อนๆต้องเลือกเหมือนเอลซ่าแน่นอน เอลซ่าก็เก่งเหมือนเพื่อนๆแน่นอนเลย ก็เหลืออันเดียวนั่นแหละที่ยังไม่ได้ทาย รองเท้าเอลซ่ายังไงนะ งั้นเอาแล้วกัน มาเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทายถูกนะเอลซ่าให้ชนะเลย จัดแล้วนะ ว้าวเอลซ่าทายถูกกว่าเพื่อนๆเลยนะ งั้นเอลซ่าขอใส่ รองเท้าเองแล้วก็ชนะเองนะ พูดเองเล่นเองชนะเอง จะใครล่ะก็เอลซ่าไง
ถ้าชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Baby Doll ที วี ให้เอลซ่าด้วยนะคะ